ริญพร มีคุณโยมถามมาว่าพระอาจารย์ใส่บาตรแล้วไม่ได้กรวดน้ำอุทิศบุญเนี่ย โยมจะได้บุญไหม คุณโยมการที่เราใส่บาตรเนี่ยนะในยามเช้าๆก็ดีหรือวันพระก็ดีเนี่ย เมื่อเราใส่ด้วยความสำรวมกายวาจาใจของเราแล้วเนี่ยมีปุพพเจตนาคือเจตนาก่อนที่จะใส่บาตรมีมุจนะเจตนาเจตนาขณะที่กำลังใส่บาตรอยู่ และอปรปรเจตนาเจตนาหลังจากที่เราใส่บาตรแล้วนึกถึงทีไรก็เกิดความปิติยินดี เมื่อนึกถึงทานนั้น ดังนั้นแล้วปรากฏว่าเมื่อเราใส่บาตรเสร็จ เราไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลคุณโยมนะเราไม่ได้กรวดน้ำ ถามว่าจะได้บุญไหมเรานี่ได้เต็มร้อยคุณโยม แต่เหล่าดวงวิญญาณเปรตทั้งหลายหรือว่าญาติของเราเนี่ย ก็อาจที่จะไม่ได้รับคุณโยม นะถ้าจะให้ได้รับต้องทำอย่างไรต้องกรวดน้ำไหม ไม่จำเป็นคุณโยมใช้ใจของเราก็ได้ นะใช้ใจของเราประนมมือตั้งจิตว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่คุณพ่อคุณแม่ก็ว่าไปหรือจะนึกแค่หน้าท่านของก็ได้คุณโยมนะเพราะว่าบุญเกิดจากใจของเราที่แผ่ออกไปนะให้แก่ผู้ที่เราจะอุทิศไปให้นั่นเอง ดังนั้นจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็สามารถที่จะอุทิศได้คุณโยม แต่ถ้าเกิดว่าเราลืมจริงๆเนี่ย โยมนึกขึ้นได้เมื่อไหร่นะโยมก็สามารถที่จะไปกรวดน้ำได้คุณโยมนะจะมีน้ำหรือจะตั้งพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน บุญที่ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรเมื่อเช้านี้แม้แต่ตอนนั้นจะเป็นตอนเย็นแล้วนะนึกได้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่ใครก็ว่ากันนะโยมนะใครก็ได้ว่าไปเลยนะได้บุญเหมือนกันไม่ว่าจะผ่านไปเป็น5 ปี10 ปีเราสามารถที่จะ นึกถึงบุญนั้นแล้วอุทิศบุญนั้นให้แก่เปรตชนหรือว่าดวงวิญญาณทั้งหลายได้ดังนั้นไม่ต้องกังวลคุณโยมนะบุญที่เราทำไม่ไปไหนหรอกเราก็ได้อยู่แล้วนะและเมื่อเวลาที่เรา กรวดน้ำเนี่ยและการอุทิศบุญเนี่ยถ้าจะถามว่าพระอาจารย์แล้วเราอุทิศบุญไปเนี่ยคนตายจะได้รับหรือเปล่า มีพราหมณ์คนหนึ่งโยม พราหมณ์คนหนึ่งนี้ได้ถามพระพุทธเจ้าว่าการที่อุทิศส่วนบุญไปแล้วเนี่ย ผู้ตายเนี่ยจะได้รับบุญหรือเปล่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สามารถที่จะได้รับ และไม่ได้รับคนโยม นะหมายความว่าถ้าอยู่ในฐานะที่รับได้ก็จะสามารถรับได้ ถ้าอยู่ในอัฐานะก็คือฐานะที่รับไม่ได้ก็ยอมรับไม่ได้คุณโยมทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่า สมมติว่าญาติของเราเนี่ย เกิดได้เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานเขามีอาหารเป็นของเขาคนโยมนะเพราะฉะนั้นอุทิศไปก็จึงไม่ถึง ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็จะมีอาหารที่เป็นของเขา สิ่งที่เราอุทิศก็จึงไม่ถึงเกิดได้เป็นสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานก็คือ ได้รับผลของกรรมของเขาที่เขาทำเอาไว้ในครั้งที่เป็นมนุษย์ ก็ไม่สามารถจะรับบุญได้ จะมีก็ต่อเมื่อเปรตจำพวกหนึ่งที่มีชื่อว่าปรทัตตูตชีวิตเปรต เปรตนี้คอยรอรับส่วนบุญจากญาติทั้งหลายนั่นเอง นี่จึงเรียกว่าฐานะที่รับได้ ดังนั้นเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าญาติของเราที่เราจะอุทิศไปนะตอนนี้ไปเป็นอะไร แต่เราทำไปไม่สูญคุณโยม บุญนั้นก็เป็นของเราอยู่แล้ว บุญนั้นน่ะไม่หายโยม บุญนั้นเรายังมีญาติทั้งหลายที่เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ อาจจะมีสักตนสองตนหรือร้อยตนหรือพันตนที่ไปเกิดเป็นเปรตโยม ที่รอรับส่วนบุญ เพราะเราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ดังนั้นทำไปเถอะโยม ทำแล้วสบายใจนะ ไม่ว่าเราจะเอาข้าวพระพุทธนะไปถวายพระพุทธ หรือว่าจะเอาน้ำวันนี้วันพระเอาน้ำใสๆเนี่ยนะไปตั้งหน้าหิ้งพระ ทำไปเถอะโยม ทำแล้วสบายใจ ไม่ใช่สายมู ไม่ใช่เพื่อหวังผลประโยชน์อะไร แต่เราทำไปเพื่อเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ได้บุญแน่นอนคนเดียวนะ ดังนั้นแล้วจิตของเราเลื่อมใส เราถวายไปนะ
แต่อย่าลืมว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการปฏิบัติบูชาเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญนะ
และเราก็ไม่ได้ไปขอน้ำใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ทำแล้วสบายใจทำมาแต่โยมนะ ดังนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าไปเชื่อคนง่ายมากคุณโยม ทำแล้วสบายใจไม่เบียดเบียนใครก็ทำไปเถอะ แต่อย่าไปสายมูจนเกินไปคุณโยม จนทำให้เราหลงความจริงว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ พอใจของเราทำมาเถอะโยม จบที่ใจ จบที่เราเบาที่สุดนะ เจริญพร